หาวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีงานอะไรแล้วก็ไปส่งงานเนาะค่ะท้องปอนกะ ส่งแน่แล้วเนาะค่ะถึงจังสีเนาะค่ะเนาะเอ้ยขอบคุณหลายๆลองกับเสียงบ่ดีเนาะค่ะเพลงกับบ่ได้จักสิลองว่าขอบคุณมากๆนะคะคุณสุธารัตน์แม่นท้องปอนอันถือว่าเนาะอันบ่ถือขออภัยเด้อค่ะเด้อคุณสมพิษก็สวัสดีคุณจุฬารัตน์ขอบคุณมากๆนะคะอันนี้คือดวงใจ น้องใจของน้องทองปอนท้องพี่ทองปอนนะคะเนาะมอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอันหาบ่ถือก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันบ่ถือก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณคุณ ประนอมเนาะค่ะคุณประนอมเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเปลี่ยนชื่ออาจจะเป็นเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะแล้วท่านในห้องไลฟ์ค่ะขอบคุณค่ะน้องทักทายคุณกัญญา ค่ะเนาะค่ะน้องสำเบิงเนาะค่ะไปใส่เนาะนะคะอาจารย์ระบบเพิ่นเอาไปไว้ใส่เนาะค่ะเนาะ บ่ให้ท้องปอนเห็นเนาะค่ะคุณสุพิษหลายยามคืนเนาะค่ะเนาะ นอนตอบบ่ได้เนาะค่ะต้องนั่งเอานั่งจังซี่ล่ะ <laughs> ปอนก็ได้ขออภัยเนาะค่ะเนาะ นั่งวางหันเนาะค่ะเนาะ <laughs> อย่าจะหัวขวนกันกับบ่ได้ว่าเนาะค่ะเนาะหัวขวนกับหัวขวนโลดคุณใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อบ่มีภาษาอังกฤษเพิ่นเนาะค่ะเนาะท้องปอนอ่านบ่ออกเพิ่นเลยว่าเพิ่นซื้อคุณใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีขอบคุณมากนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ โอ้ยบ่อยค่ะ ง่วงนอน <laughs> แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะเอาง่วงนอนบ่อยเนาะท้องปอนก็ได้โอ้ยจักเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อคืนก็สิว่าสิตอบคอมเมนต์ได้แต่ละคอมเมนต์เนาะค่ะโทรศัพท์หลุดมือเราเมนแล้วบ้านอยู่ที่ อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะขึ้นมารายงานตัว ทองปอนสีคันเนาะค่ะเนาะบางครั้งบางคราวก็ขออภัยด้วยค่ะเด้อคุณแม่เนาะค่ะเนาะคุณแม่ ลำพูนเนาะค่ะเชีย รู้สึกดีใจขอบคุณมากๆนะคะคุณน้องลี่เนาะค่ะฮอดใจแล้วเนาะค่ะคุณน้องลี่เนาะค่ะเนาะเอาบ่ได้พอกันนะกันโดนแล้วเนาะค่ะอ๋อขอบคุณท่านระบบนะคะที่ดันเพื่อนคุณสำรวยเพชรวิเศษก็สวัสดีเช่นกัน ค่ะปีใหม่ จ้าเนาะค่ะคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวท่านใดบ้านได้ตอบทั้งปอนก็สิไป ตอบหลังบ้านก็สิค่อยไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงเวลาทั้งปอนสะดวกเนาะค่ะแต่ว่าทั้งปอนก็เฮ็ด คุณใหม่เนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ คุณใหม่นะคะคุณน้องสำรวยก็สวัสดีสุขสดชื่นสมหวังนะคะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะน้องรัชพงษ์รักทองแดงก็ เฮงๆปังๆกันทุกบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ บ่ปิ่นจากยางพี่น้องเอ้ยท้องปอนก็ได้ <laughs> สวัสดีจ้าเนาะค่ะคุณสุธารัตน์เนาะค่ะเนาะ คุณ ประนอมเนาะค่ะ ใจเนาะค่ะเนาะมีความสุขประสบความสำเร็จ โชคดีมีชัยกันทุกคนทุกบ้านนะคะเด้อสุขผ่านไปผ่านมาก็มาทักทายกันได้นะคะโอ้ยน้องหน่อยสองตัวอาจเพิ่นมานั่งอ่านเบิ้งท้องปอนเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ที่อำเภอปทุมรัฐเนาะค่ะอยู่ทองไฮทองหน้าเนาะค่ะเพราะว่าท้องปอนกับมาอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่บ่แม่นว่าได้นอนอยู่พี่เด้อค่ะไปนอนบ้านเนาะค่ะแต่ว่าออกมาหน้าตื่น ค่ะโชคดีเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะโชคดีเช่นกันค่ะปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังเฮงๆปังๆกันทุกบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ สุขกันทุกคนด้วยค่ะเด้อพ.ศ. 2568เนาะค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ให้พบใหม่เนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะคุณ จุลารัตน์เนาะค่ะ คุณประนอมก็สวัสดีคุณใหม่เนาะค่ะเนาะเป็นคอมเมนต์ของเราขอบคุณมากๆนะคะอันนี้คือดวงใจน้องใจของน้องทองปอนท้องพี่ทองปอนนะคะเนาะมอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆขอบคุณกัญญาณมิตรที่ดี ที่ดีๆมีต่อกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผ่านมาพอบ่ผ่านกายเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ ความสุขมากๆเนาะค่ะ มื้อวานท้องปอนบ่ได้เปิดบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ท้องปอนก็เลยมาเปิดก็บ่เป็นเวลา ว่าอันนี้เนาะค่ะ คุณสำรวยสวัสดีคุณสำรวยด้วยนะคะคุณใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณสำรวยนะเฮงๆปังๆกันทุกบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ลังฟังคำมังเข้าเขาก็ทำธุระอยู่เนาะค่ะอันยังไม่ทันได้สะดวกเนาะค่ะเนาะช่วงไหนสะดวกท้องปอนก็สิเขาไปตอบ หาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีงานอะไรแล้วก็ไปส่งงานเนาะค่ะท้องปอนกะไปส่งแน่แล้วเนาะค่ะธุระจังน้อยกันเนาะค่ะเนาะท้องปอนบ่ได้เอาน้ำมากินเนาะค่ะ ค่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ คุณจุธารัตน์แมนบ่เนาะแบบนี้เนาะค่ะเนาะเอาเว้าซื่อๆตรงๆไปเนาะค่ะ จะเป็นจังไดอาจสิเว้าอย่างหนึ่งอาลินกับของไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะฟังเสียงลมเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะเด้อ เนาะค่ะเนาะเป็นนามแฝงเนาะค่ะถ้าผู้ใดเอาชื่อจริงเพิ่นก็ว่าบ่เปลี่ยนก็ได้ว่าซั่นน้องปอนก็เลยเอาบ่เปลี่ยนเนาะค่ะเนาะถึงว่าเปลี่ยนก็เฮ็ดเพิ่นสิว่าจังไดแต่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณอังกฤษเนาะค่ะเนาะเอาคือสิแม่นคุณกมลรัตน์เนาะค่ะเพิ่นก็เปลี่ยนชื่อกันใหม่หมดทองปอนก็จำบ่ได้เนาะถ้าโปรไฟล์บ่คุณ <laughs> บ่แม่นทอทหารเนาะค่ะ ที่แม่นทอผู้เฒ่าก็ว่าแม่นเพิ่นเอิ้น ตะเกาเนาะค่ะทอ อันนี้เป็นคุณใหม่เนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ คุณใหม่นะคะคุณน้องสำรวยก็สวัสดีขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีทักทายกันตอนเช้านะคะสวัสดีศรีปทุม เอาคุณ ลูก อย่าง สีดำ คืนหมดเลยโอ้การจับมือสู้ๆไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ สู้ๆไปนำกัน สวัสดี มาแจ๋วๆเนาะค่ะเนาะน้องปอนนั่งอยู่ห่มไม้ห่มม่วงเนาะค่ะอยู่หน้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีต้นกล้วยอยู่ข้างหลังเนาะค่ะ ก็ขอเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเปลี่ยนชื่อว่าจะเป็นเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะแล้วไทยก็สวัสดีจ้า น้องสำรวยเนาะค่ะ คุณสุพิษก็เอาน้ำสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจเด้พ่อเพื่อนเก่าเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะท้องปอนเบิ่งเวลาจังหน่อยกันเด้อฮอดเวลาใดแล้วเนาะค่ะโอ้ยเหลืออีก5 นาทีเนาะค่ะเนาะท้องปอนสิได้ลงเวทีเนาะค่ะเนาะ ความสุขมากๆเนาะค่ะ มื้อวานท้องปอนบ่ได้เปิดบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ท้องปอนก็เลยมาเปิดก็บ่เป็นเวลา พุทธไทยสงฆ์นะคะ เนี่ยเพิ่นบอกให้เฮ็ดหยังเปลี่ยนหยังท้องปอนก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือกันเนาะค่ะทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้คือกันคือเก่าคือเดิมนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ เฮงๆปังๆกันทุกบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเหมือนเดิมค่ะ เป็นอีกเนาะค่ะบางครั้งบางคราวท้องปอนกะยันอายันมือไปถือทีเฮาบ่ได้นี่เนาะค่ะเนาะถือแล้วก็ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ระวังยากเนาะค่ะเพื่อนๆย้ำค่าแรงกัน ขอบคุณน้องสำรวยค่ะมาส่งกำลังใจมาส่งใจและกำลังใจค่ะขอ ให้คุณประนอมเนาะค่ะท้องปอนกันไดสวัสดีคุณ จุฑารัตน์เนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะสุขกันทุกคนเด้อค่ะเด้อพ.ศ. 2568เนาะค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะเนาะ ให้พบรับชมอยู่นะคะ ยังไม่เข้าบ้านนะคะเนาะแต่ว่าเป็นหยังเนาะค่ะยังบ่ทันได้สะดวกเนาะค่ะเนาะบางครั้งบางคราวเฮาไปแตะก็ไปโดนแล้วที่บ่ได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะปีกายก็โดนเนาะค่ะบ่ได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปีที่ผ่านมาเนาะค่ะได้มาพ้อกันปีใหม่เนาะค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เหมือนท้องปอนเองก็ยังบ่ทันได้